ครับคำว่าธรรมะจัดสรรนี่คืออะไรครับ
มันก็คล้ายๆบ้านจัดสรรนะนะ คือ มีคนทำอะไรอย่างหนึ่งให้เราแล้วบ้านจัดสรรเนี่ยสมมติบ้านเราปลูกเองเนี่ยก็คือว่าเราต้องไปหาที่เองใช่ไหมหาช่างผู้รับเหมาเองแล้วก็มาควบคุมดูแลการก่อสร้างเองแต่ถ้าบ้านจัดสรรเนี่ยเขาแบ่งที่ไว้ให้เป็นล็อกๆเรียบร้อยนะครับแล้วก็สร้างทุกอย่างให้เสร็จสรรพพร้อมสมบูรณ์แบบมีคุณมีหน้าที่อย่างเดียวจ่ายเงินจ่ายเงินดาวจ่ายอะไรต่างๆอะไรธรรมะจัดสรรก็เหมือนกัน ธรรมะจัดสรรในความหมายก็คือว่าคุณไม่มีสิทธิ์ไปจัดสรรอะไรด้วยตัวเองอีกแล้ว มันเกิดผลอะไรขึ้นบางอย่างแล้วที่ธรรมชาติเขาจะจัดให้ ยกตัวอย่างเช่น ธรรมะจัดสรรให้มาเจอเนื้อคู่ในวันนี้คุณไม่มีสิทธิ์รู้ล่วงหน้าเลยนะ คุณไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าคู่ของคุณจะหน้าตาแบบนี้ชื่อแบบนี้นามสกุลแบบนี้ นะแล้วมาเจอกันแล้วเข้ากันได้ แต่ธรรมะจัดสรรหมายความว่ากรรมบางอย่างที่คุณทำมาด้วยกันนะมันส่งมาให้ต้องได้เวลาเจอกันวันนั้นด้วยด้วยความพร้อมอ่ะพร้อมที่จะเจอแล้วเกิดความรู้สึกปิ๊งกันได้ เนี่ยหรือไม่เอาไปที่จุดเริ่มต้นเลยธรรมะจัดสรรให้พวกคุณเกิดมากับพ่อแม่คู่นี้ มีฐานะแบบนี้อยู่ในประเทศนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมเพื่อนบ้านแบบนี้นะไอ้นั่นตรงนั้นคุณก็ถ้าในเวลาที่คุณไม่มีเงินเนี่ย คุณก็เลือกไม่ได้ มันต้องอยู่ในที่ที่ธรรมะเลือกมาให้ธรรมะในที่นี้ก็คือธรรมชาติกฎแห่งกรรมวิบากนั่นเองนะครับ
ครับเหมือนซานติก้าผับใช่ไหมครับอาจารย์จัดสรรนะครับมามาอยู่ด้วยกันเยอะหน่อยนะครับ
อันนั้นก็น่าน่าสลดสังเวชมากนะก็ผมก็อุทิศส่วนกุศลให้
อย่าได้
ทุกคนที่อยู่ที่นั่นแหละแล้วก็ หลายคนมีความทุกข์ทรมานมากนะคือคือก่อนตาย นะพี่พี่บุญเลิศก็คงจะทราบว่าคนคนถ้าเกิด โดนควันโดนอะไรเข้าไปเนี่ยนะไอ้ไอ้ก่อนที่สติมันจะดับไปเนี่ย
มันทรมาน
มันมันทรมานแล้วมันเต็มไปด้วยความกลัว ภพที่ มันรองรับไอ้ความทรมานความกลัวเนี่ย คือคนส่วนใหญ่เนี่ยนะคนคนไทยเนี่ยนี่เราพูดกันแบบในในแง่ที่ว่าจะให้รู้สึกดีนะเราเราก็อยากจะเอ่อ เอ่อ ให้เขาไปดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เราก็อวยพรนะนะแต่ถ้าพูดถึงคำว่าธรรมะจัดสรรเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันทำให้เกิดข้อคิดได้ว่าไม่ควรประมาทนะ อย่านึกว่าเราจะมีชีวิตไปเรื่อยๆ คือถึงจุดตัดจุดหนึ่งที่ธรรมชาติเขาจะให้เราตายเนี่ย เราเลือกไม่ได้นะว่าจะตายทรมานหรือตายสบาย ถ้าหากว่าคือคนตายทรมานเนี่ยบางคนได้ไปดีนะแต่ต้องมีปัจจัยซะก่อน ต้องมีเสบียงที่พร้อมพอซะก่อนคือเสบียงต้องมหาศาลจริงๆไอ้ของเก่าที่มาตัดรอนที่มันมาเป็นอุปฆาตกรรมเนี่ยที่มันพรากเราไปจากไอ้ภพดีๆเนี่ยมันจะได้สู้ไม่ได้นะ
ครับ สอดคล้องกับเหตุการณ์นะครับ เหตุการณ์ปัจจุบันทำไมจะมีการตายหมู่มากครับเราจะช่วยเหลือได้บ้างไหม
อ่าอันนี้ผมก็สังเกตนะ
บรรเทาหรือทำให้เหตุการณ์ลดลงอย่างไร และอีกคำต่อเลยนะครับต่อว่าการใส่บาตรทุกวันนั้นเป็นการเตรียมเสบียงใช่หรือไม่
คือ อ่าแยกเป็นสองข้อข้อแรกก่อนที่ว่าเรื่องตายหมู่นะครับ จริงๆแล้วมันมีการตายหมู่เกิดขึ้นทุกวันนะ เกิดขึ้นมาตลอดเลย ตั้งแต่ยุคแรกที่มีมนุษย์ แต่มันไม่เป็นข่าวอะ อย่าง ชาวยิวเนี่ยนะถ้าเรามองว่าโอ้ยเขาตายไปตั้งหกล้านคนตอนฮิตเลอร์สั่งสังหารหมู่ จริงๆแล้วมันมันทยอยกันตายนะ แต่เวลาครับเรารับรู้นึกออกไหมเวลาเราศึกษาประวัติศาสตร์เราจะรู้สึกว่ายิวตายหมู่หกล้าน นึกออกใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนกันในความเป็นจริงเนี่ย คือมันมีการตายหมู่เกิดขึ้นทุกวัน และสิ่งที่คนไม่ค่อยจะรับรู้กันก็คือว่าทั้งโลกนี้นะครับมีคนตาย แสนห้าหมื่นถึงแสนเจ็ดหมื่นทุกวัน วันละแสนห้าหมื่นถึงแสนเจ็ดหมื่นนี่เป็นข้อมูลข้อมูลจากไอองค์กรอนามัยโลกเลยนะ นี่ก็เรียกว่าตายหมู่ได้นะ ถ้าคิดกันเป็นวันเนี่ย วันนี้มีตายไปแสนห้าคุณนึกจำนวนเลขแสนห้าออกไหมไอ้ที่ราชมังคลาเนี่ย นั่นนั่นไม่ถึงแสนนะ แต่ถ้าหากว่าเรา จะรวมคนให้ได้แสนห้ามากกว่านั้นครึ่งหนึ่งนะ นั่นทั่วโลกตายเป็นขนาดนั้น นี่ก็เรียกว่าตายหมู่ได้ถ้าหากว่าเรามองว่าเขาตายเกือบเกือบจะพร้อมกันในวันเดียวกัน เหตุการณ์ที่มันเป็นข่าวขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการตายที่น่าสนใจและสะเทือนใจ แต่จริงๆแล้วการตายมันสะเทือนใจเหมือนกันหมด เพราะคนส่วนใหญ่ตายไปด้วยความไม่รู้นี่ต่างหากที่เป็นเรื่องน่าสะเทือนใจ ตายไปโดยไม่ทันเตรียมเสบียง การที่เรามานั่งกันอยู่ในห้องนี้จริงๆแล้วถือว่ามีวาสนาสูงนะที่ไม่ไม่ใช่ว่ามานั่งฟังผมพูดนะแต่หมายถึงว่าคือพวกคุณเนี่ย มีพื้นฐาน มากพอที่จะรับรู้ ธรรมะของพระพุทธเจ้าซึ่งตรงนั้นเนี่ยคือการเตรียมเสบียงที่ถูกต้องที่สุด ส่วนที่ว่าการจะใส่บาตรแล้วเตรียมเสบียงตรงนี้ต้องถามก่อนว่าใช่หรือไม่ใช่ คำตอบคือใช่แล้วเป็นเสบียงที่ใหญ่ด้วย แต่ว่าเสบียงที่ดีที่สุดหรือเปล่าไม่ใช่ เสบียงที่ดีที่สุดในโลกคือความเข้าใจคือสัมมาทิฏฐิ เวลาที่พระพุทธเจ้าจะตรัสถึงทางออกจากทุกข์ท่านไม่พูดถึงการใส่บาตร ท่านพูดถึงการทำความเข้าใจ ทั้งในระดับกรรมวิบากหรือที่เรียกว่าโลกียะสัมมาทิฏฐิ และในระดับของการพ้นทุกข์หรือที่เรียกว่าโลกุตระสัมมาทิฏฐิ ถ้าหากว่าคุณมีทั้งโลกียสัมมาทิฏฐิและโลกุตระสัมมาทิฏฐิพูดง่ายๆมีความเข้าใจอย่างถูกต้องทั้งในเรื่องของกรรมวิบากและการ ดำเนินจิตเพื่อพ้นเพื่อไปสู่ความพ้นทุกข์นั่นแหละครับเสบียงที่ดีที่สุดที่คุณจะเอาไปได้จากชีวิตนี้แต่ อย่าลืมใส่บาตรด้วย อย่าลืมให้ทานกับสัตว์ด้วยอย่าลืมปล่อยสัตว์ด้วยอย่าลืมคิดดีอย่าลืมพูดดีอย่าลืมทำดีกับพ่อแม่ด้วย ทุกอย่างมันเป็นเสบียงหมดอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นบุญ มันคือสิ่งที่จะไปสร้างเป็นคุณเนี่ยเป็นตัวคุณเนี่ย ตัวคุณนั่นแหละคือเสบียงทั้งตัวนะตัวคุณนั่นแหละคือเครื่องตัดเสบียงทั้งตัว ไม่ว่าอะไรที่คุณทำไปมันจะปรากฏ ในสภาพที่กำลังเป็นอยู่และในสภาพอนาคตเสมอครับ